ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในวิชาภาษาไทย <laughs> สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี นะครับนะท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ในกลุ่มติวออนไลน์นะครับนะโอภาสนะครับนะถ้าใครสนใจติวออนไลน์อาจารย์นะทักมานะครับเพราะในศิษย์ตำรวจตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับจาก เจ็ดพัน บาทลด สี่พัน บาทเหลือ สามพัน บาทเป็นคอร์สตลอดชีพนะครับเรียนครบหกวิชามีข้อสอบมีแนวข้อสอบนะครับมากกว่า หนึ่งพัน ข้อนะครับนะนะครับนะนะครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะครับชำระครั้งเดียวเลยครับ สามพัน บาทจบเลยนะอาจารย์เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับคำไหนคำนั้นคืออาจารย์ โอ๊คโอภาสนะครับนะไม่มีการเก็บเพิ่มใดๆนะครับไม่มีการเก็บเพิ่มใดๆนะครับนะอันนี้คือคำการันตีจากอาจารย์ โอ๊คนะครับ สามพัน บาทจะเรียนกี่ปีกี่รอบเรียนกี่ครั้งก็ได้นะครับนะโอเคต่อเลยวิชาภาษาไทยนะครับแกงมัสมั่นไก่เนื้อนพคุณนะนะครับนะครับแกงมัสมั่นไก่เนื้อนพคุณหอมยี่หร่ารสฉุนเฉียบร้อนคำว่าเฉียบร้อนนะครับคำว่าเฉียบร้อนนะครับมีความหมายตรงกับข้อใดนะข้อหนึ่งใช่รับประทานร้อนๆไหม <laughs> หลายท่านบอกโอ้อาจารย์กินแกงต้องกินร้อนๆนะถ้ากินเย็นๆมันไม่อร่อยแน่ลองคิดดูก่อนนะน้องๆลองคิดดูก่อนนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะข้อสองเผ็ดจัดข้อสามร้อนมากข้อสี่อร่อยมากอร่อยมากถูกไหมนะลองดูนะคำว่าเฉียบร้อนเนี่ยในคำว่าเนี่ยแปลว่าอะไรนะมีความหมายตรงกับข้อใดนะนะครับนะในที่นี้นะครับให้เวลาคิดอีกหนึ่งนาทีนะครับนะน้องๆลองคิดตามครูเนาะนะครับแล้วตอบมานะครับนะตอบก่อนครูนะก่อนครูเฉลยนะอ่านะครับนะอ่าคำว่าเฉียบร้อนแปลว่าเผ็ดจัดครับผมนะเผ็ดจัดเฉียบร้อนแปลว่าเผ็ดจัดนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปวิชาภาษาไทยนะครับผมติวสบายๆชิวๆเข้าใจง่ายกับอาจารย์ โอ๊คโอภาสสวัสดีครับ